คุณเปิ้ลชอบ โอ้ช้ำใจเลยช้ำใจ เด็กป่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ เสียงชอบกันฮะอนนท์ให้ใครครับ แดงน้ำเงินเหลืองครับ
สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มากับแม่บ้านอีกแล้ว
สบายดีมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อให้เพิ่นมื้อนี้บ่ได้กับข้าวอะไรมื้อนี้ ให้เพิ่นไปซื้อ ลาบซื้อต้มมามื้อนี้
มามาพี่น้อง
น้องเอ้ย
แซ่บๆนำกันมื้อนี้ได้ลาบยาโสมาพี่น้อง ลาบยาโสไปซื้อมา
ซื้อยำซื้อยำไม่ก่อน
ลาบยาโสกับ ต้มขมพี่น้องต้มแซ่บเครื่องใน
ต้มยำ
อันนี้ต้มยำ
ยำลูกชิ้นซื่อ
มามาพี่น้องนี่ผักกับผักแก้มก็มีสลัด มีโหระพา ถั่วหน่อยนึงพี่น้องนี่มามามัวอะไรเยอะห้างนี่ขาดบ่ได้ข้าวเหนียว ก่อนจะลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
เขากำลังอุ่น
เสียงเปลี่ยนเลยมามามา คำแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ลาบยาโสทุกคน
สูงขอกินน้ำเพิ่นได้เด้อ
นี่แหละ คำแรกแหกมานพี่น้องนี่ลาบยาโสมาแซ่บๆนำกัน
ลูกชิ้นเพิ่นบ่เบื่อหรอก
มีพริกนำเลยพี่น้องพริกสด มามา
เขาหอนได้พี่น้อง น้องผัวคนโตพี่น้องเอ้ย งานเครื่องงาน
ผักสลัดทุกคน
กินบ่อยาก
ผักกรอบๆอร่อย ต้มขมต้มร่วมพี่น้อง ต้มเครื่องในเปื่อย ยังห่อนอยู่เลย
เขาก็ฮ้อน เขาก็ฮ้อนกับเขาก็ฮ้อน
ขออากระดึงพี่น้อง
คุณเอาพี่น้องข้าวเนี่ย
ห่อน
มันฮ้อนกินต้องแซ่บ
โอ้
กินข้าวใหม่เนี่ย มันเพิ่นซื้อมาจากโล2โลมาหนึ่งกินกันพี่น้องเลย
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยเสียงเปลี่ยนเลย เป็นไข่อะ ลาบยาโส พริก
ข้าวจะ กินตอนฮ้อนแซ่บพี่น้อง เข้ากันกับลาบเลย
ต้มก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน ใส่กับเผ็ดมักพริกอีกทุกคน อู้
แนวแซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ ต้มขมก้อยขม
ข้าวก็ฮ้อน
ข้าวก็ฮ้อนต่างหาก
เหมือนว่าเพิ่นเป็นไข้ซื่อๆ นะ ถ้าเพิ่นบ่เป็นไข้ยังกินข้าวแซ่บกว่านี้พี่น้อง กินแล้ว กินแล้วก็กินยา
พริก ยำยังเนี่ย
ยำลูกชิ้น ก็จะซื้อมาให้ข่อยเนอะ ก็ยำลูกชิ้น
นี่ยำทุกคน ยำลูกชิ้น
ไม่ยำยังก็ยำลูกชิ้นวะ อยากกินของเผ็ดๆ พี่น้อง
ขอทายอยู่
40 บาทพี่น้องเอ้ย บ่แพงหรอก
ซอสกรอบกรอบ
แซ่บเลยพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง คำใหญ่ๆ
แซ่บแซ่บพี่น้อง มันมีใบเนาะ เนาะ ใบหยัง มันอยากไข่คือแบบสีหอมใบใหญ่นะ
น้องโอ
แซ่บ เนี่ย ก็ใส่ เนี่ย ไปซื้อกับข้าวแล้วให้เพิ่นแบกซื้อเพิ่นน่ะ เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งแล้วเพิ่นจับใส่ถุงเด้อ
ข้าวก็ฮ้อน สดพี่น้อง มา ลุย
ไม่อย่างนี้พวกข่าว
แม่นบ่
พวกข่าว
โอ้ ข้าวฮ้อนเป็นฮ้อน
มันจะแซ่บ อุ่นร้อนๆแล้วก็กิน น้ำหูน้ำตา
มาพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย น้ำหูน้ำตา เจ้าเอาน้ำตาไหล เจ้าเผ็ด
ทั้งกินทั้งไห้ทุกคน เจ็บคอ เป็นหวัด
มันก็เว้น
กินเผ็ดๆโลด
มันก็เว้นกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เผ็ด
มาพี่น้อง
กิน มันก็เว้นกับก๋วยเตี๋ยว พริกใส่บ่วงหนึ่ง บู๊ย ข่อยกินนำเพิ่นบ่ได้ ของข่อยใส่นิดเดียวยังเผ็ดจะตาย
<coughs> เป็นหวัดเป็นไอ โอ้ โคตรลำบากทุกคนเนี่ย
บ่เลย แต่
สมพอเด็กน้อยเขาเป็นเนี่ย สิบ่ให้สอจั่งใดเนาะ แล้วผู้ใหญ่ก็สิตายแหละ
ใช่ เป็นทรมานพี่น้องเอ้ย ต้นครับ แม่อยากเป็นแทนลูก
เป็นหวัดเป็นไอเนี่ย โอ้ โคตรทรมานคนเลย
ข่อยเศร้าเพิ่นเป็นต่อใช่ไหม ลูกชายหล่าก็เป็น ข่อยอยากเป็นแทนสัก ทรมาน
อืม
แซ่บคักบ่
แซ่บ
เพราะว่ามันแซ่บพี่น้อง
กินนำไห้นำพี่น้อง
ไม่ว่าคำสุดท้ายให้พี่น้อง ไปพ่อบ้านไปกินซะ ข่อยอิ่มละ แซ่บคัก
โอ้ สุดยอดพี่น้อง เอาพี่น้อง คำสุดท้ายนี่ ซดต้ม คำสุดท้าย โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บคักอีหลี สุดยอด เอา อิ่มหนำสำราญ คลิปนี้ส่ำนี้แหละ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง ว่าบ่าวทองสิได้หยังมากินมาฝากมาต้อนเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ส่ำนี้แหละ สองคนเฮาขอตัวลาไปก่อน ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี บาย